รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้น พี่จะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยค่ะพี่เป็นเซ็ตผ้ายืดวุนเวฟนะคะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาค่ะพี่จะมีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้คือคุ้มและใส่ยาวมากๆผ้าซักไม่ต้องรีดใส่ได้ยาวๆค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วยเลยตัวนี้นะคะผ้าดีมากๆเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนลูกค้าตัวเสื้อก่อนค่ะพี่งานของเสื้อจะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่และข้างหน้าเนี้ยแต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็มีซับในตรงลูกไม้นะเนื้อหนาให้อย่างดีและชายเสื้อพี่ดูนะคะอัดพีชสวยๆแล้วพี่ดูชายลูกไม้ไม่ได้ตัดชายตรงลูกค้างานตัวแพงเลยงานป้ายอย่างดีนะแล้วก็แขนนะคะพี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะงานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านหลังค่ะพี่เดี๋ยวดูตัวเสื้อก่อนนะ สวยๆแบบนี้เลยและอัดพีชให้อย่างดี ตัวนี้ด้านหลังของเขาจะไม่มีซับในนะคะพี่และเนื้อผ้านะคะพี่ไม่ต้องรีดนะตัวนี้ผ้าไม่ต้องรีดนะผ้านุ่มยืดใส่สบายแล้วตัวนี้นะคะพี่รุ่นนี้เดี๋ยวตัวเสื้อก่อนตัวเสื้ออกหน้าผ้า50นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วนะคะพี่ตัวนี้เป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวนะแนะนำตัวนี้อกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่ตัวเสื้ออกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้อ28นิ้วนะคะพี่ตัวนี้นะเสื้อสวยมากๆค่ะพี่เสื้อว่าสวยแล้วนะแต่พี่ดูตอนเกง พี่ดูทรงกางเกงนะคะทรงกางเกงคือสวยมากๆพี่กางเกงเอวก่อนยืด32นะคะพี่ยืดสุด40ความยาวกางเกง39นิ้วทรงกางเกงคือสวยมากๆสะโพกนะคะพี่50 52ใส่สบายเลยแล้วตัวนี้มีกระเป๋าล้วงนะคะพี่ทั้งสองข้างใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกงานเกรดขายส่งนะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้าดีพี่วาวแน่นอนตัวนี้นะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะพี่ตัวนี้บอกเลยว่าหน้าร้านส่ง300นะคะพี่ตัวนี้ลูกค้าวันนี้ขอจัดโปรให้พี่พิเศษจริงๆค่ะ279พอลูกค้าเซตนี้นะ หาไม่ได้แน่นอนลูกค้าทั้งเสื้อทั้งกางเกง279เท่านั้นค่ะพี่ให้พี่พิเศษจริงๆนะสำหรับลูกค้าที่ติดตามช่องเราตัวนี้นะคะเซตนี้พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสค่ะพี่ไว้ตรงหัวนะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะพี่สำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ใช่นะคะพี่เซตนี้ถ้าพี่จะรับเรียกเซตสีฟ้านะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้า50ความยาวเสื้อ28นิ้วนะคะตัวนี้นะลูกค้าอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยค่ะพี่สีฟ้านะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะตัวนี้นะถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำบอกเลยว่าลูกค้าคุ้มมากๆค่ะพี่279หาราคานี้ไม่ได้แน่นอนลูกค้าหน้าร้านส่ง300แล้วตัวนี้เซตนี้ค่ะพี่จะเรียกว่าเซตเขียวขี้ม้านะคะพี่ตัวนี้นะเป็นสีเขียวขี้ม้านะ เซตนี้ค่ะ น้ำตาลทองนะคะ พี่สวยมากๆเลย 279 เท่านั้นทั้งเซตนะพี่แค่เสื้อก็คุ้มแล้วค่ะ พี่ดูตัวเสื้อนะ สวยมากๆ แล้วกางเกงก็คือใส่ได้จริง เซตนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้เรียกว่าสีส้มนะคะ พี่สำหรับแม่ค้าลูกค้ามันจะออกเป็นโทนส้มชานะคะ พี่ไม่ถึงกับขั้นส้มอิฐนะ เรียกสีส้มชานะคะ ตัวนี้มีส้มเดียวนะ เซตนี้นะคะ พี่เป็นสีกะปินะคะ พี่เซตสีกะปิ พี่ดูลายนะ สวยมากๆค่ะ เสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 28 นิ้ว ซับในลูกไม้อย่างดีนะคะ พี่เอวกางเกงก่อนยืด 32 นะคะ พี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้ว สะโพกนะ 50 52 ใส่สบาย และมีกระเป๋าล้วงให้ด้วยทั้งสองข้างใช้งานได้จริงค่ะ เซตนี้นะคะ พี่จะเรียกสีกะปินะ เซตนี้ค่ะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้นะ พี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมนะคะ พี่ทั้งเสื้อทั้งเกง สวยมากๆ ให้แค่ 279 ค่ะพี่ เซตนี้ค่ะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้ พี่พิมพ์ว่าสีแดงเป็นแดงเลือดหมูนะคะ พี่ และเซตสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ค่ะ เอ้ยไม่ใช่เซตนี้ลูกค้าเรียกสีชมพูเป็นสีชมพูตุ่นนะคะ พี่ และเซตสีสุดท้ายค่ะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวขี้ม้าเอ้ยตัวนี้เป็นเขียวอมฟ้าลูกค้าแม่ค้ามึนนะเขียวอมฟ้านะคะ พี่ตัวนี้ให้พี่แค่ 279 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ เซต2ชิ้นสวยๆแบบนี้นะพี่แยกชิ้นใส่ได้เลยค่ะพี่ 279 เท่านั้นจาก 300 ส่งนะ ถ้าพี่รับเซตนี้พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ เซตนี้นะคะ พี่เป็นชมพูตุ่นนะ ตอนนี้เซตนี้จะเรียกชมพูตุ่นค่ะ จะไล่สีให้ดูนะคะพี่ เซตนี้ค่ะพี่สีแดงเลือดหมูนะคะ พี่สีแดงเลือดหมูนะ บอกเลยลูกค้าคือคุ้มมากนะตัวนี้ เซตนี้ค่ะพี่ สีกรมนะคะ เซตสีกรมนะ เซตสีกะปินะคะ ลูกค้าดูดีๆนะ ถ้าจะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่ากะปินะคะ พี่ ถ้าตัวนี้จะเป็นชมพูตุ่นนะพี่ เซตนี้ค่ะพี่ ส้มชานะคะ พี่สำหรับแม่ค้ามองเห็นมันไม่เข้มเท่าส้มอิฐนะสำหรับแม่ค้านะขอเรียกส้มชานะคะ เซตนี้นะคะ พี่เป็นสีน้ำตาลทองค่ะพี่ เซตนี้ค่ะพี่เดี๋ยวไล่สีให้ดูก่อนนะเดี๋ยวพี่ได้ดูสีเยอะๆนะเซตนี้นะเขียวขี้ม้าค่ะบอกเลยลูกค้า279คุ้มมากๆลูกค้าไม่ได้ราคานี้แน่นอนค่ะพี่ สีดำนะคะ พี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ และเซตสุดท้ายค่ะพี่ เซตสีฟ้านะคะพี่279เท่านั้นพี่เก็บได้เก็บเลยแค่